ไม่รู้ว่ามันหลายคน
อืมหนูรู้
นี่ครับมาครับตลาดเช้าครับผม
ตลาดเช้าอะไรตลาดยังไม่ได้นอน
กุ้งตัวใหญ่มากครับ
สวัสดีครับรายการ FoodTech ครับอันนี้ก็กุ้งก็ที่ซื้อมาเมื่อเช้านะครับตลาดเช้าตอนตี 4กุ้ง อันนี้โลละ150 บาทซื้อมาก็ตัดตามันออกนะครับ เครื่องปรุงก็มีน้ำตาลปี๊บน้ำตาลมะพร้าวครึ่งทัพพีนะครับน้ำตาลทราย2ช้อนโต๊ะ หอมแดงแล้วก็เกลือนะครับไว้ตัดรส เดี๋ยวเราจะ เริ่มทำกันแล้วนะครับจะใช้หม้อเล็กๆครับดูให้พอดีกับ จำนวนกุ้งครับ นี่ครับเราไม่ใส่น้ำเข้าไปนะครับเป็นหม้อเปล่าอย่าเพิ่งเปิดไฟ เดี๋ยวเราจะเตรียมกุ้งใส่ลงไปนะครับ ใส่ไปเลยครับในหม้อครับ ไม่ต้องใส่น้ำนะครับเพราะในตัวกุ้งเนี่ยเวลามันโดนความร้อนเนี่ย น้ำข้างในก็จะออกมานะครับเปิดไฟนิดหน่อยครับเดี๋ยวเพิ่งเปิดแรงเดี๋ยวค่อยเร่งตอนหลัง แล้วก็เราจะใส่เครื่องปรุงลงไปนะครับ นี่นะครับเครื่องปรุงเดี๋ยวเทรวมลงไปเลย อันนี้เป็นสูตรของชาวเลนะครับผมไปหามา ไปถามเขามาแถวหมู่บ้านชายทะเลครับเป็นสูตรดั้งเดิมเลย ก็ต้องใส่หอมแดงลงไปครับ จริงๆก็ใส่น้ำปลาด้วยนะครับถ้าใครชอบก็ สามารถเหยาะน้ำปลาตอนกุ้งใกล้จะเสร็จนะครับ ก็สามารถเหยาะน้ำปลาให้กลิ่นหอมได้นะครับแต่ ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องเหยาะเข้าไปนะครับ ค่อยๆคลุกครับคลุก เปิดไฟอ่อนๆเข้าไปนะครับอย่าเปิดไฟแรง ค่อยๆนะครับ เดี๋ยว น้ำจากตัวกุ้งออกมาเนี่ยแล้วเราค่อยเปิดไฟให้แรงนะครับ กุ้งนี้ถ้าซื้อตอนเช้าๆนี่จะได้กุ้งที่สดครับสังเกตตัวกุ้งก็จะใส นะครับถ้าเป็นตัวขาวๆแล้ว เปลือกมันลอกๆหัวมันลอกๆก็อย่าไปซื้อมันนะครับมันทำแล้วจะไม่อร่อย นี่นะครับน้ำเริ่มออกมาแล้ว นี่นะครับ เดี๋ยวมันจะท่วมเลยครับท่วมตัวกุ้งหมดเลยน้ำ ก็คือไม่ต้องใส่น้ำนะครับมันจะทำให้เสียรส เดี๋ยวก็ค่อยๆคลุกเคล้ากันไปครับ กุ้งนี่ก็ซื้อมาไซส์นี้ก็ประมาณ150 บาทครับมีใหญ่กว่านี้ก็200 300ก็มีแต่ถ้าเป็น ทำกุ้งหวานเนี่ยให้ใช้กุ้งตัวเล็ก เพราะว่ากุ้งตัวใหญ่เนี่ยมันจะเปลือกมันหนาครับเวลากินมันก็ คือการกินกุ้งหวานเนี่ยเขาไม่แกะกันครับก็กินทั้งตัวเลย เดี๋ยวจะเคี่ยวไปเรื่อยๆครับ อันนี้เริ่มเปิดไฟแรงแล้วนะครับ เปิดไฟให้แรงเข้าไว้ เพราะว่าน้ำกุ้งออกมาแล้วจะไม่ติดหม้อแล้วครับถ้าไปเปิดตอนแรกเนี่ย น้ำจากตัวกุ้งก็ยังไม่ทันออกมันก็จะไหม้ครับติดกระทะให้ติดหม้อนะครับ คลุกไปเรื่อยๆครับ เคี่ยวไปจนน้ำตาลมัน เหนียวครับผม นี่นะครับทำมาถึงตอนนี้ก็กลิ่นก็จะหอมแล้วนะครับ นี่ครับน้ำฟองนี้ไม่ต้องช้อนออกนะครับเป็นฟองน้ำตาล เดี๋ยวมันจะหายไปเองครับ ท่านผู้ชมบางคนอาจจะดูแล้วก็อาจจะทำไมฟองมัน น่าจะช้อนออกไม่ต้องช้อนออกนะครับ ช่วงนี้ก็เร่งไฟนะครับเร่งไฟ นี่ครับเริ่มได้ทีแล้ว สังเกตว่าตัวกุ้งเนี่ยกับเนื้อกุ้งเนี่ยครับ กับเปลือกเนี่ยจะแยกส่วนกัน อย่างนี้ครับจะเริ่มใช้ได้แล้ว นี่ครับ เพราะว่าเราต้องกิน ให้เปลือกมันกรอบถึงจะอร่อยนะฮะ เดี๋ยวเคี่ยวอีกนิดนึงก็จะใช้ได้แล้ว ใช้เวลาประมาณ20 นาทีประมาณนั้น ตั้งแต่แรกเลยนะฮะ เคี่ยวไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวสักพักก็จะได้แล้วนะครับ ผมทำมาหลายสูตรแล้วครับสูตรนี้ก็ไม่ต้องใส่อะไรมากครับเป็นสูตรชาวเลแท้ๆเลยรสชาติดีอร่อยครับ เคล็ดลับก็คือไม่ต้องใส่น้ำลงไปนะครับบางคนก็กลัวมันจะ ไม่สุกกลัวจะไหม้อะไรครับไม่ต้องใส่เลยครับ กุ้งเค็มก็เหมือนกันนะครับก็ไม่ต้องใส่น้ำนะครับ ใส่เกลือกับกุ้งอย่างเดียวแล้วค่อยๆไล่ไฟตั้งแต่ไฟอ่อน พอน้ำกุ้งเริ่มออกมาก็ เปิดไฟให้แรงครับกุ้งต้มเกลือนะครับคล้ายๆกันครับ แต่กุ้งต้มหวานนี่จะเก็บได้นานกว่าเก็บในตู้เย็นนี้ได้เป็นเดือนเลยนะครับไม่เสีย นี่ครับเกือบจะได้แล้ว นี่ครับปิดไฟแล้วครับได้แล้วครับสังเกตนะครับเปลือกกับ ตัวก็จะ แยกจากกันนะครับ ใสๆ น้ำตาลก็เริ่มเกาะครับเดี๋ยวเย็นแล้วก็น้ำตาลก็จะเหนียวกว่านี้ น่ารับประทานครับอร่อยมากครับสูตรนี้ หอมมาก ถ้าใครชอบ น้ำปลาก็ใส่ไปได้เลยนะครับ ใส่ไปตอนจะสุกนี่แหละครับ นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับอันนี้ก็ทำเป็นกับข้าวกับแกล้มหรือทำให้เด็กๆที่บ้านทานได้นะครับ เก็บได้นานครับเก็บในตู้เย็น ได้เป็นเดือนเลยฮะ สำหรับสูตรนี้นะครับผมสูตรชาวเลนะครับ กุ้งต้มหวานชาวเล ขอบคุณท่านผู้ติดตามทุกท่านนะครับรายการ FoodTech ใครยังไม่กดติดตามก็ช่วยกดติดตามไปด้วยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งด้วยครับเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของทางรายการขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ ขอบคุณมากครับ